สวัสดีครับ เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมศาสตราจารย์พิเศษดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์ ท่านพลอากาศเอกประจินจันตอง อดีตรองนายกรัฐมนตรี ดร.สุวิทย์เมสินทรีย์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม รองศาสตราจารย์นายแพทย์สรนิตสินธรรม อดีตปลัดกระทรวงอว คุณเกรียงไกรเทียนนุกูลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ดร.สมหมายผิวสะอาด ประธานที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ดร.ลินดาเกณฑ์มา ประธานที่ประชุมการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ ดร.พรชัยมงคลวนิชนายกสมาคมสถาบันอุดมศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย ท่านสมาชิกรัฐสภา ท่านอดีตผู้บริหาร ท่านผู้บริหารทุกท่าน สื่อมวลชนและผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในนามของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ผมขอเป็นตัวแทน คนของกระทรวงและผู้บริหารทุกท่านขอขอบคุณท่านรัฐมนตรี ท่านอดีตรองนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีอดีตผู้บริหารทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาร่วมงานครบรอบ3ปี วันสถาปนากระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมในวันนี้ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมอว ได้จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมฉบับที่ 19 พ.ศ. 2562 พร้อมกฎหมายที่เกี่ยวข้อง รวม 9 ฉบับ มีผลตั้งแต่วันที่ 2 พฤษภาคม 2562 การจัดทำพระราชบัญญัติดังกล่าวดำเนินการโดยสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ซึ่งมีคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมที่มีท่านอดีตรองนายกรัฐมนตรีพลอากาศเอกประจินจันตองเป็นประธานกรรมาธิการวิสามัญ โดยการขับเคลื่อนของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยมีภารกิจสำคัญในการส่งเสริมสนับสนุน ขับเคลื่อนและกำกับดูแลการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมของประเทศและการสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อเป็นพลังในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศไทยสู่การเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ซึ่งเป็นการกำหนดเป้าหมายที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง นับตั้งแต่การจัดตั้งกระทรวงเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2562 ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา หน่วยงานในสังกัดของอว.ที่มาจากด้านการอุดมศึกษา การวิทยาศาสตร์ การวิจัย และนวัตกรรม ได้ร่วมกันดำเนินการทำให้เกิดการปฏิรูประบบอววน.ของประเทศไปด้วยกัน ทั้งในแง่ของการขับเคลื่อน กฎหมาย หลักคิด โครงสร้าง กระบวนการ รูปแบบและวิธีการ กำหนดนโยบายที่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติ และร่วมกันขับเคลื่อนการปฏิบัติอย่างเหมาะสม ทำให้การวิจัย พัฒนาและการพัฒนากำลังคนของประเทศ ทั้งในระดับประเทศ ระดับพื้นที่ ดำเนินการไปได้อย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ เห็นผลสัมฤทธิ์ เกิดการผลิตและพัฒนากำลังคนที่มี คุณภาพ ทักษะสอดคล้องกับความต้องการของประเทศ ทั้งในปัจจุบันและอนาคต พนักงานข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของกระทรวงอว.ได้ร่วมแรงร่วมใจกันสนธิกำลังปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ เป็นกำลังในการพัฒนาประเทศในทุกมิติ ทั้งในยามปกติและในช่วงวิกฤตการณ์โควิด -19 และมุ่งมั่นที่จะเป็นกระทรวงสำคัญในการพัฒนากำลังคนและทุนทางปัญญาตลอดช่วงชีวิต สร้างสรรค์เศรษฐกิจและสังคมฐานความรู้และนวัตกรรมในทุกระดับ สนับสนุนการพัฒนาประเทศในทุกมิติ และส่งมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชน เพื่อก้าวข้ามกับดักรายได้ปานกลางสู่ประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างมั่นคงและยั่งยืน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ได้กรุณากล่าวเปิดงานครบรอบ 3 ปี วันคล้ายวันสถาปนากระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม และแถลงความสำเร็จ 3 ปีอว.กับความสำเร็จในการปฏิรูปการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีครับ